ห้าและหกใช่เจ็ดและเนี่ยเอาเนี่ยในคืนเนี้ยอ่าตั้งแต่แรก สามสี่
หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด
side basic
หนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหกเจ็ดและแปด
นิว
หนึ่งและสองสามและสี่
สอง ได้
ห้าและหกสไลด์ไป
ไป
หนึ่งและสองและสามและสี่
หนึ่งและสอง และสี่
ห้าและหกและเจ็ดและแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปด
อีกรอบหนึ่ง โยกโยกขาซ้ายยังหนึ่งและสองยังไม่จบที่สามและสี่ห้าและหกแมมโบ้เจ็ดและแปดถ้าไม่ตกปลาก่อนแล้วค่อยทำ
หนึ่งและสอง และสองสามและสี่
ระวังเปลี่ยนทิศเจ็ดเริ่มใหม่ไปหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด
ห้าและหก เจ็ดและแปด
side basic สองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดนิวยอร์กหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกสไลด์มาซาเช่ หนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและอีกรอบหนึ่งหน่วงหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดและโยกหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดแมมโบและสองสามและสี่ห้าและหกเปลี่ยนทิศเพลงมาเก่งมากสวยงามมาเลยพี่ใจเข้า